ครับหลังจากแกะกล่องแล้วนะครับ unpack เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราจะมาดู รีวิวอุปกรณ์นะครับ Startup Kit และ วัสดุต่างๆที่มาพร้อมกับเครื่องนะครับ ว่ามีอะไรกันบ้างครับ โอเค ตัวนี้ก็เป็นเครื่องในรุ่น Stratasys F หนึ่งเจ็ดศูนย์ นะครับ ก็จะมีโลโก้บอกไว้ตรงนี้ชัดเจนนะครับ อย่างที่เห็นหน้าตาภายนอกก็คือมีหน้าจอทัชสกรีน นะครับ อะไรต่างๆนี้เรามาดูข้างในกันนะครับ ก็จะมี Material ครับมาให้ เดี๋ยวเราตัด ก่อนนะครับ เราดูความเรียบร้อยนะครับ นี่คือภายใน Build Chamber ของ Stratasys นะครับ จุดเด่นของ Printer ของ Stratasys ก็จะมีเรื่องของการชุดทำความสะอาดนะครับ หัว Print Head หรือว่าตัวชุดแปรงปัดนะครับ อยู่ด้านในนั้น ถัดมาก็ในส่วนของ อช่อง โหลด Material นะครับ หรือว่า Material Bay ก็จะมี สองช่องนะครับ คือสำหรับโมเดล Material หนึ่งช่อง แล้วก็ช่องที่สองนี่สำหรับ Support Material นะครับ ก็ข้างในก็จะเป็นลักษณะของอช่องให้ทำการโหลดม้วนวัสดุลงไปนะครับ ก็ เรียบร้อยดี แล้วก็ส่วนด้านล่างนี้นะครับ ก็จะเป็น ช่องลิ้นชักสำหรับเก็บอุปกรณ์อื่นๆทั่วไปนะครับ หลังจากที่เราทำการ unpack เรียบร้อยนะครับ ย้ายอุปกรณ์ต่างๆออกไปแล้ว ก็คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูนะครับ สิ่งที่เป็นจุดเด่นของเครื่อง F Series เลยคือดีไซน์นะครับ รูปลักษณ์ภายนอกนะครับ เพราะว่าได้ทีมออกแบบของ บี เอ็ม ดับเบิลยู มาช่วยทำการออกแบบให้นะครับ ก็จะเห็นว่าเหมาะสำหรับออฟฟิศนะครับ เป็นปรินเตอร์ที่ office friendly มากๆนะครับ รุ่นล่าสุดจาก Stratasys นะครับ ถ้าเรามาดูด้านหลังก็ ไม่มีอะไรนะครับ มากมายมี ที่เราต้องดูก็คือ จะเป็นในส่วนของ power นะครับ พอร์ตสำหรับ ติดตั้งสาย network นะครับ มี ยู เอส บี สำหรับติดตั้งตัว wireless นะครับ แล้วก็พวก tag information tag ต่างๆนะครับ พวก serial number นะครับ ข้อมูลต่างๆ ครับ ง่ายๆแค่นี้เอง ส่วนด้านหน้านะครับ ก็จะมีในส่วนที่เป็นหน้าจอทัชสกรีน นะครับ ปุ่ม power นะครับ แล้วก็มีช่อง ยู เอส บี สำหรับโหลดข้อมูลการปริ้นนะครับ สองช่อง ทีนี้เรามาดู ด้านบนนะครับ ที่เป็นในส่วนของ Print Head กัน ครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู อ่า ครับ แล้วก็มีระบบ safety นะครับ ต้องเปิดประตูหน้าก่อนนะครับ ในตัวนี้ก็จะมีหัวปริ้นนะครับ สองหัวคือ Model Head แล้วก็ Support Head นะครับ ครับทีนี้เรามาดู อุปกรณ์ต่างๆที่ให้มากันบ้างนะครับ ว่ามีอะไรกันบ้าง ก็เริ่มจากอันนี้คือ Cooling Module นะครับ เปิดดูครับ นี่คือชุด Cooling นะครับ เวลาเรา print Material ชนิด พี แอล เอ เท่านั้นนะครับ เพราะว่าไม่ได้ใช้ Support Material เพิ่ม ถัดมาก็จะเป็น เอฟ หนึ่งสองสาม Series นะครับ Welcome Kit นะครับ หรือว่าชุด Startup Kit ที่ให้มาพร้อมกับเครื่องนะครับ อุปกรณ์ต่างๆ มีอะไรกันบ้างนะครับ ลองแกะดู ก็ ตัวแรกเลยก็จะเป็นถุง ฟลอยนะครับสำหรับกันความชื้น Material นะครับ เวลาเราไม่ได้ใช้ก็เอา Material มาเก็บไว้ในนี้ครับ มี instruction information นะครับ คู่มือเบื้องต้น มีผ้าเช็ดทำความสะอาดเครื่องมาให้หนึ่งผืนนะครับ สาย power นะครับ มาให้ทั้งสองแบบสำหรับไฟ หนึ่งร้อย โวลต์นะครับ แล้วก็ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ นี่เป็นชุดทำความสะอาดกระจกนะครับ มีน้ำยาแล้วก็ผ้าเช็ดให้ สายแลนครับ อันนี้มีอะไรบ้าง นี่เป็น ยู เอส บี นะครับ ข้อมูล Backup ที่ให้มาจากโรงงานนะครับ สำหรับการ Recovery คีมตัดนะครับ ตัดเส้น filament คีมปากแหลมนะครับ หรือคีมปากจิ้งจกสำหรับเคลียร์วัสดุนะครับ ที่อาจจะมีติดอยู่ตาม เครื่องแล้วก็ชิ้นงานเวลาเราแกะ support นะครับ สามารถใช้คีมอีกตัวหนึ่งช่วยได้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแว่นขยายนะครับสำหรับทำการ ส่องดูชิ้นงานนะครับ สามารถซูมได้ สิบ เอ็กซ์ นะครับ เพื่อดูเส้นดูอะไรต่างๆ เวลาทำการ calibration นะครับ ปรับขนาดตัวเครื่อง ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น เกรียงทองเหลืองนะครับสำหรับทำการ แซะแยกชิ้นงานออกจาก Modeling Base นะครับ ซึ่งก็เห็นว่าอุปกรณ์ต่างๆให้มาครบเลยนะครับ แล้วก็สุดท้ายนี่คือถุงมือกันความร้อนนะครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นวัสดุนะครับสำหรับใช้กับเครื่อง Stratasys F หนึ่งเจ็ดศูนย์ นะครับ ในรุ่น F หนึ่งเจ็ดศูนย์ เนี่ยรองรับวัสดุได้ทั้งหมด สาม ชนิดนะครับ ก็คือตัวแรกคือที่ให้มา เอ บี เอส นะครับ เป็นสี Ivory นะครับ หรือสีงาช้างนั่นเอง ซึ่งข้างในก็จะมี Material นะครับ มา มาในลักษณะของม้วนนะครับ เป็นม้วนมาเลย แล้วก็ถูกบรรจุภัณฑ์มาในถุงฟลอยล์เรียบร้อยนะครับ กันความชื้นอย่างดีนะครับ วัสดุอีกชนิดหนึ่งสำคัญมากในการขึ้นรูปชิ้นงานก็คือ คิว เอส อาร์ Support หรือว่า Support Material นะครับ ก็ให้มาหนึ่งม้วนในชุด Startup Kit นะครับ ส่วนม้วนที่สาม ตัวนี้เป็นชนิด พี แอล เอ นะครับ พี แอล เอ เป็น Material ที่ขึ้นรูปได้นะครับไม่ต้องใช้ Support Material เลย เพราะใช้ตัวเขาเองนะครับ เสร็จในตัว แล้วก็กล่องสุดท้ายนะครับ ตัวนี้จะเป็น Modeling Base นะครับ ทรี ดี Printer ของ Stratasys นะครับ ในตระกูล เอฟ ดี เอ็ม เนี่ย เราจะขึ้นรูปชิ้นงานเกาะอยู่บนแผ่น Modeling Base ตัวนี้นะครับ พอเสร็จแล้วเราก็จะทำการ separate แยกมันออกจากกันนะครับ แล้วก็เอาชิ้นงานไปไปแกะไปล้าง หรือว่าไปใช้งานต่อไปนะครับ ก็ให้มาทั้งหมดในกล่องนะครับ สิบหก แผ่น